เย้ตึงว่ะตึงเย้ เย้ตึงว่ะไอ้เชี่ย ตึงเหมือนหนังยางเปรียเปรีย เปรียโคตรตึงเลยว่ะเฮ้ย
อุ้ยโดดข้ามรั้ว
ไม่เดินลอยเนี่ยโอ้โห โอ้โหเหี้ยตึงมาตึงเกินมา โอ้โหจีมันไม่ปาดสอง โอ้ โอ้โห ไอ้เหี้ยใจที่ปะ โอ้
อุ้ยตาแรกผมทำไมไม่มาสักที
โอ้
โอ้โห
เฮ้ยมีเครดิตเครดิตเครดิตกดดิ
แล้วจบโรงแรมค่าเราเอาไว้น้องนักตึง เสาสั่งยับยังสาวสาวเรียกร้องก็ไปหาสักหนึ่งกูตีไปตัดยาวไปสักหนึ่ง